โอ้โหดูดีเรียบหรูทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยมากินอะไรกันครับ
ยังไม่ทันได้บอกเลยเปิดคลิปเลยสวัสดีครับดีโดนะคะวันนี้เราอยู่กันที่
อ่าฮะ
nuatair นะคะ
โอ้โห
อยู่กันที่สาขาเดอะโฟร์พุทธมณฑลสายสี่นะวันนี้จริงๆตั้งใจจะมากินตัวนี้
ยังมีอยู่หรือเปล่า
เราตั้งใจจะมากินของหวานอ๋ออันนี้
โอ้นี่มีไอติมกะทิด้วยเฟล
รสรสจะใหม่ ลูกชิ้นปิ้งแต่เดี๋ยว
อ้าว
จะบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยขอให้ชนินสั่งข้าวให้ก่อนเอาชนินกินแล้ว
อ่าได้ได้เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง
มากมายข้าวนะคะ เอากะเพราเนื้อบดนะคะเป็นกับ
สองร้อยสิบห้าบาท
อันนี้ราคาอัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะแล้วก็เอาข้าวสวยหนึ่งค่ะแล้วก็ข้าวมันดี้หนึ่งค่ะ
ข้าวสวยหนึ่งนะครับแล้วก็ข้าวเป็นมันนี่เปล่าหนึ่งนะครับ
มันดี้เปล่าหนึ่งใช่ค่ะอ่าน้ำมะนาวสี่สิบห้านี่เป็นราคา refill ใช่ไหมคะ
อ่าตัวไหนครับไม่ครับจะเป็นของราคาครับแต่ว่าจะเป็นมีตัวเป็นแก้วแล้วก็เป็นเหยือกครับ
เป็นแก้วแล้วก็เป็นเหยือกอ๋อจะแบบแบบที่
อ๋อ
refill จะไม่มีแล้วใช่ไหมคะอ๋อไม่มีแล้วเออเพิ่งรู้ไม่ได้มานาน
ก็จะเป็นแก้ว
ก็เป็นแก้วแก้วละสี่สิบห้ากับเหยือกแปดเก้า
ผมแนะนำเป็นตัวเหยือกนะครับเพราะว่าลูกค้าจะสามารถทานได้ประมาณสองถึงสี่แก้ว
อ๋อโอเคค่ะงั้นเอาเหยือกนะ
อ่าได้
เอามาเอาน้ำมะนาวเหยือกหนึ่งค่ะ
น้ำมันหนึ่งเหยือกนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนค่ะ
แล้วก็น้ำแข็งสองแก้วเด็กหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะอันนี้ยังไม่อยู่ไหมคะพี่
มีครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวค่อยสั่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสั่งตอนกินข้าวเสร็จกัน
ครัวปิดกี่โมงคะพี่
ครับปิดสองทุ่มครึ่งครับ
สองทุ่มครึ่งโอเคค่ะได้
โอ้โห อ้ายอะไร
จานใหญ่มาก
โอ้โห
เราคือเวลาเราเห็นปริมาณประมาณนี้กับเปมาแล้วดูกับจะกับเปก็ชอบคิดว่า
สบประมาทสบประมาท
ไม่อิ่มไม่อิ่มแน่นอนสุดท้ายกินไม่หมดเป็นงี้ทุกทีดูข้าวมันดีดิสีสันสวยงาม นี่ เดี๋ยวเราเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะสั่งสปาเกตตี้เพิ่มนี่บิลมาแล้วเรียบร้อย ทั้งหมด สามเก้าเก้า
โอ
ได้น้ำมะนาวด้วยอีกเหยือกหนึ่งก็คืออัปเดตล่าสุดตอนนี้เขาไม่มีเป็นแบบ
้
refill แล้วนะคะ
ที่นี่อาจจะที่นี่
สองพันยี่สิบสี่ ไม่รู้ว่าเฉพาะที่เดอะโฟร์หรือว่าทุกที่แล้วนี่น้ำมะนาวเป็นเหยือกก็เลยสั่งแบบนี้นะคะคุ้มกว่า
อืมได้
อืม
แปดสิบเก้าประมาณนั้น
เพราะว่าแก้วละสี่สิบห้าสองแก้วมันก็เก้าสิบพี่เขาบอกว่าเหยือกหนึ่งจะกินได้ประมาณสามสี่แก้ว
โอ้โห นี่เขาสวย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs> น่ารัก
เฮ้ยเฟลอยากลองชิมไหมน้ำมะนาว ไม่อยาก
ถ้าใครอยากดูแบบรีวิว nuatair ที่นี่นะผมก็นี่เลยนะฝากช่องเลยแม่งเลย
ไม่คุณต้องอัปเดตได้แล้วชนินตอนนั้นมันยังเป็นมะนาว refill อยู่ใช่ราคาอะไรก็เปลี่ยนแปลง
<laughs> อ๋อ ราคาฮะอ๋อ นี่ครับผมกะเพรา nuatair น้องเฟลกินจะเผ็ดไหม
ชิม
ถามด้วยว่าต่างจากที่บางแคไหมนี่บางแคนี่นะครับ
เดี๋ยวเฟลไลน์มาบอกนะทุกคนนะ
ได้ไหมเพื่อน
ก็เผ็ดอยู่นะคะ
เผ็ดอยู่รสชาติโอเคกว่าที่นั่นนะ
แต่
โอเคกว่าค่ะนุ่นหวานไม่มีรสชาตินะ
อันนี้เป็นไงคะ
นี่เผ็ดๆค่ะแล้วก็หวานนิดนึง
หอมเนื้อไหม
หอมอยู่ค่ะ
เอ้
เอ้
ยหอม
ยอย่าเจอ
แต่ว่าเผ็ดโอเคเดี๋ยวเราสั่งเป็นพาสต้าคาโบนาร่าให้เฟลแล้วกันนะคะ
เอ้าพี่โดมาดูที่ว่ามันเหมือนเดิมไหมสำหรับพี่โด เขาเราไปกินที่เดอะมอลล์บางแคมานี่กินไม่ได้เลย
มองบางแคมันเป็นแบบ
มัน อันนั้นเป็นแบบว่าข้าวนะ
work
ขายเบอร์
อะไรสักอย่างโบก
หัวหัว
work
เมื่อกี้น้องเฟลการันตีนะครับผมว่า อร่อย
อือหือเนื้อดีกว่าเยอะเลย เนื้อดีกว่าเยอะเลย เผ็ด
รสชาติใช่ไหมอืม
เนื้อก็ดีกว่า
อ๋อเหรอ
เนื้อหอมกว่าหอมกว่าเยอะเลย
แต่เนื้อเดียวกันนะเธอ อันนั้นน่าจะวิธีการผัดของเขาแล้ว
หอมกว่าเยอะเลย อันนี้อันนี้ที่เราพูดคือเป็นเปรียบเทียบกับคลิปของคุณชนินที่ไปกินที่เดอะมอลล์บางแคมานะคะอันนั้นจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหม
อืม อืม
ลูกค้ามีเพิ่มสปาเกตตี้คาโบนาร่าที่หนึ่งนะ
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวรอดูคาโบนาร่านะครับ อ่ะเอาอีกคำหนึ่งก็คืออันนี้มาหมดเลยเผ็ด เค็มหวาน
อืมเผ็ดเค็ม หวานนิดนึง เผ็ดแล้วก็เค็มแล้วก็หอมเนื้อหอมเนื้อมากอืมอร่อย
อืม
อร่อยเหมือนเดิม
อืม
โอ้ คุ้มค่านะคะ
โคกไปแล้วอะ
สองร้อยสิบห้าบาทคุ้มนะ แล้วนี่เป็นใบกะเพราแบบที่โดชอบมาก
แล้วเนื้อเป็นเนื้อไดเอทด้วย เนื้อไดเอทคืออะไรครับคุณอธิบายหน่อย
เนื้อไดเอทคือเป็นเนื้อที่
ผอม
ไม่อ้วนใช่
เออ
<laughs> แย่งกู เนื้อไดเอทเป็นยังไงคะคุณชนิน
อ๋อมันจะเป็นเนื้อที่แบบว่าบุ่มมานะครับผมกี่วันกี่วันอะไรอย่างเงี้ยไดเอทกี่วันอะไรอย่างเงี้ยบางคนบางเนื้อไดเอทเป็นปีนะพี่ผมก็เคยเห็นนะเอออันนี้ก็แบบอันนี้จำไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ <laughs> เออนั่นแหละมันก็จะแบบว่าใช้เวลานานแล้วกว่าจะได้เอามาขายอะไรเงี้ยมันก็จะมีราคานิดนึง
หอมมาก
ทำให้มันนิ่มบ่มให้มันดีอ่าเนี่ยใบกะเพราเนี่ย ของผมไม่ไม่รอแล้ว <laughs> กินก่อน
ไหนชนินจัดดิข้าวมันดีของโปรดชนินเลยนะ
อืมข้าวมันนี่เมื่อกี้ผมชิมไปแล้วเหมือนเดิมหน่อย
เดี๋ยวโดขอกินอีกรอบเอาจริงข้าวมันดีไม่ค่อยตรงสายโดเพราะว่าโดรู้สึกว่าเครื่องเทศมันเยอะไปหน่อยกินแล้วมันแบบปวดหัวนิดนึง
ดู ดูไม่ชอบกินอะไรที่มันมีเครื่องเทศอยู่แล้ว
อืมอืมมันหอมนะโดกินได้แบบประมาณแบบมาผสมผสมนิดนึงอะแต่กินทั้งจานแบบเปมากินไม่ไหวเพราะเครื่องเทศมันแรง แต่ถ้าใครชอบเนี่ยตรงสายเลยแนะนำมันดี้ใช่ไหมครับ
จานเท่าไหร่พี่โอบอกเขาหน่อย อืมนั่นดิ
ข้าวมันดี้เปล่าเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ
อืม
ข้าวมันดี้เจ็ดสิบห้าข้าวเปล่ายี่สิบบาทน้ำมะนาวแปดเก้าแล้วกะเพราเนื้อบดกับข้าวสองร้อยสิบห้าบาทนะน้ำแข็งฟรีนะคะเอ้ยน้ำแข็งเขาใช้เป็นน้ำแข็งดีด้วยนะ
อืม
ที่พี่โตบอกเนาะเป็นน้ำแข็งแบบที่มันแบบเกล็ดละลายยากอะ
ใช่ แต่แล้วมันจะไม่ขุ่นมันจะไม่ขุ่น่
แล้วก็สะอาดด้วยใช
อันนี้นี่เขาก็บอกว่าเขาใช้ข้าวมันรัดมาตินนะเป็นแบบว่าข้าวที่แพงที่สุด
โอ้
เป็นเดียว
ไหนคุณเปรมลองกะเพราสิ
เมื่อกี้ผมชิมไปแล้วดิในกล้อง
<laughs> อร่อยไม่บอกใครเลยนะ
ดีว่ะดีกว่าเยอะ
ดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะคนละเรื่องเลย
ดีกว่าเยอะ แต่ว่าอันนี้ผมว่าหวานหวานกว่าเดิมไปนิดนึง
อ๋อเหรอ
อืมผมติดหวานเลยแต่พี่โตเขาก็บอกในคลิปนะเขาชอบกินหวาน
อ๋อ
แต่เหมือนก่อนหน้านี้ที่ผมกินไม่ได้หวานขนาดนี้อืมแต่ได้ความเผ็ดความเค็มอะโอ้โห แต่ไอเดียผมไม่ค่อยกินหวานไงอยากจะลดกว่านี้
เออแต่แต่โดไม่ค่อยกินหวานนะแต่อันนี้โดไม่ติดนะโดรู้สึกว่ามันมัน
อืมแล้วแต่คน
มันมันมีเผ็ดมีเค็มด้วยอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยทุกคนต้องมาลองนะคะลิ้นไม่เหมือนกันขนาดโดกับเปรมในเถียงกันทุกคลิปเลยเรื่องรสชาติ
เดี๋ยวมา
เอออยากกินกะเพราเยอะ
ดูได้เลยคลิป อือหือเหลือบานเลย
อ่าคุ้มค่าไหมคะ อ่าเดี๋ยวเรารอชิมสปาเกตตี้คาโบนาร่าเนาะของเจ้าเด็กน้อย
อืม
<laughs>
ปากผม
ทำไมข้าวสีมันถึงเป็นแบบนี้อะคะ
เขาเอาไปหมกแต่มันไม่ได้เป็นหมกแบบแบบเป็นข้าวหมกนะแต่เขาเอาไปไอ้นี่กับเครื่องเทศหุงกับเครื่องเทศอะแต่มันก็จะเป็นแบบเนี้ยอารมณ์เหมือนแบบข้าวหมกอารมณ์มานั้นแต่ไม่ใช่ข้าวหมกนะพี่ร้านที่พี่โตบอกร้านพี่โตไม่มีข้าวหมกนะมันไม่ใช่ข้าวหมกนะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
บางคนคิดว่าข้าวหมกอะไรเงี้ย
แต่โดว่าผสมข้าวหอมมะลิมันมันกำลังดีนะสำหรับคนที่ไม่กินเครื่องเทศแบบโดนะ
อันนี้อาจจะผิดนะแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าป้าเคยเห็นแบบว่าที่เขาทำข้าวหมกอะเขาก็จะ หุงเหมือนของเราเลยแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำเป็นอันนั้นนะเขาก็จะใส่น้ำแล้วก็ผสมเครื่องเทศลงไปข้าวมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยครับ ก็จะเหลืองเหมือนอันนั้นนะ เคยดูข้าวหมกอยู่แต่ข้าวเนี้ยไม่เคยดูน้ำปลาก็มีนะ
เออจริงๆพริกน้ำปลาก็มีแต่คือสำหรับเราแบบไม่ต้องใช้อ่ะ
มันไม่ต่างจากซอสมะเขือเทศเลย
เออไม่ต่างกับซอสมะเขือเทศ
ถ้ามันไม่อร่อยเราก็ไม่
มีเอาไว้ประดับเฉยๆมันอร่อยแล้วไม่ต้องปรุงอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอชิมหน่อย
อืมเป็นเรื่อง
อุ้ยน้ำปลาอร่อย
เนาะ
เต็มมันไม่ใช่น้ำปลาเค็มปีอ่ะ มันเป็นน้ำปลาแบบกลมกล่อมอ่ะ
อืม
อุ้ยน้ำปลาอร่อยวะเอาแล้วกู ต้องใช้แล้วหรอวะ ต้องใช้แล้วอ่ะ น้ำปลาอร่อยนะคะ
กินไปกี่รสชาตินะ
อุ้ยน้ำปลาคลุกข้าวได้เลยอ่ะ
อืม
น้ำปลาอร่อยไปกินน้ำปลาก่อน
นี่ครับ มาแล้ว
สปาเกตตี้คาโบนาร่าจานนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
โอ้โหย
เขามีเส้นให้เลือกด้วยเป็นเส้นแบบหยักๆหรือจะเอาเป็นเส้นสปาเกตตี้แล้วก็มีเป็นแบบซอสเนื้อซอสมะเขือเทศนะอันนี้เราเอาเป็นคาโบนาร่ามา
อืม
ขอชิมก่อนเลยนะ ขอชิมแบบยังไม่เอาไข่แดงสิ
ได้เดี๋ยวผมขอชิมแบบยังไม่เอาไข่แดงด้วยนะ
เพราะว่าคุณเปรมเขา
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเละเทะ
ไม่เอาไข่ขาว
ใช่ ไม่เอาเลยนะไข่ขาว เป็นไง
อือหือ หอมมากอะหอมมากโดไม่ใช่คอสปาเกตตี้เท่าไหร่นะแต่ว่านี่เป็นสปาเกตตี้ที่อร่อยนะ
คุ้มไหม
อร่อยเลยอะ อันนี้เนื้อใช่ปะ
ใช่ ไม่รู้เขาเอามันทำทำมาเป็นแบบ texture texture อะนะ อือหือ มันปากเปื้อนงี้ดิครับโบรา
อืม มันมันเค็มๆไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
ดีดี
อืมอร่อย คุณน้องเฟล ชิม
อือหื มนี่คุณเจอเพื่อจะได้กินแบบเต็มจานนะผม
อร่อย
เป็นไง
อร่อยยังไง เหมือนที่กินปกติไหม
ไม่เหมือน
เหมือนที่กินที่ สั่งมาไหมสั่งมาจากแอปอะให้เขาขับมอเตอร์ไซค์มาส่งอะเหมือนไหม
ไม่เหมือนเลย
เฟลนี่ขาคาโบนาร่าเลยนะผมบอกเลย
ใช่เฟลนี่ใส่สปาเกตตี้อันนี้ของแท้เลย นะ อร่อยไหม ชนินไหนลองดิชนินนี่เขาต้องต้องระวังไข่ขาวอย่าง
กูต้องพยายามหลบหลบเลี่ยงไข่ขาวอะไรเงี้ย
อย่างสุดยอดนะชนินนี่ชอบไปสั่งสปาเกตตี้คาโบนาร่าไม่ใส่ไข่ได้ไหมครับ <laughs> ประจำเลยนะ
ถ้าถ้าไม่ได้อะ
ไม่แดก
ผมชอบนะแต่ผมว่ามันแอบเหม่งเหม่งลงปลายไปนิดนึง
<laughs> หรอ
อืมมีนิดนึงแต่ว่าผมผมชอบถ้าผมถ้าให้ผมสั่งมากินผมว่าก็คุ้มอยู่
อ่ะขอเทียบเลยของเนื้อแท้กับของพิซซ่า ชอบที่ไหน
ไม่ใช่เราเยอะอันนั้นค่อนข้างกลาง
จางใช่ไหม
กลางเยอะ อืม ขอลองเห็ดดู เผ็ดดี อืม ตัวแครกเกอร์ก็ดี มีอย่างนึงใช่
ตัวแครกเกอร์มันเค็มๆเนาะ
มันเป็นเนื้อแบบเออ
เนื้ออบอะไรเงี้ยเนาะเหมือนเหมือนเนื้อฟีดได้
มีอย่างนึงเลยเนี่ย ใช่ใช่มีอย่างหนึ่งเลยที่ผมไม่ชอบของพิซซ่าเลยคือขนมปังแบบหลายๆที่เลยแบบขนมปังสเต็กอะไรเงี้ยผมจะไม่ชอบมาเราขอผมขอลองกินหน่อยว่าผมจะชอบไหม
ไม่ชอบขนมปังของพิซซ่าใช่ไหม
ของพิซซ่าของแบบทั่วไปขนมปังแบบเนี้ย
อ่าอ่ะ เหมือนกัน
อือฮึ
<laughs> ไม่ต่างกันสปาเกตตี้อะรสชาติ
ไม่ชอบมันเลย เค็มมันแล้วก็ เลี่ยนไปนิดนึงซึ่งผมอาจจะไม่ได้ถูกถูกจริตแต่ผมชอบนะ
เลี่ยนไปนิดนึง อ่า นี่จานนี้เป็นของคุณนะครับขอชิมได้ไหม
จ้ะ
มันจะเป็นว่าไม่ต่างใช่ไหม
หอมความต่างคือหอมเนยว่ะ อันนั้นจะไม่ค่อยหอม
นุ่มกว่านะถ้าของที่อื่นจะแข็งกว่า
นุ่มกว่าด้วยแต่ว่า
อืมของที่อื่นจะแบบ
ตัวเขายังไม่ชอบเลย
กรอบกรอบตัวเนื้อแต่ตัวเนื้อขนมปังอะนุ่มแล้วก็ฉ่ำเนยกว่า
อืมใช่หอมหอม
แล้วก็มีกลิ่นกระเทียมแบบไม่ฉุน กระเทียมมันจะไม่แบบกระเทียมโดดอืมค่ะเฟลคือ
เออใช่ใช่ไอ้นั่นอ่ะถ้าพิซซ่ามันจะกระเทียมแบบโรยมาพร้อมแล้วใช่ไหมเจาะเลย
เอามีดไหมอีกค่ะ
อือหือ ป้าขอไข่แดงตรงนั้นได้ไหมอือหือ
เรียกเลยกระเป๋าข้างเลย
ขอทำอะไร
เหยือกน้ำมะนาวแอบน่ากลัวนิดนึงนะ มันไม่มีที่จับอ่ะ
มันไม่มีจ้ะ
แบบหวาดเสียวนิดนึง อืม
อะไร
พอคลุกไข่แล้วโดยไม่ค่อยชอบอ่ะ
อ๋อ
มันเหมือนกินโจ๊กอ่ะ
เป็นจะบอกว่าอย่าพยายามคลุกไข่ ถ้าคลุกไข่จะประมาณแล้วเป็นรู้
อืมแต่ว่าแค่ซอสมันก็อร่อยพอแล้วอะพอคลุกไข่ไปเหมือนกินโจ๊ก
แต่ไม่ชอบแบบไหนมากกว่าคะ คลุกไข่หรือไม่คลุก
ได้ทั้งสองแบบ
เออดี
อืมคนละแบบเนาะ
เห็ดอร่อยเลยนะเห็ดแบบไม่มีกลิ่นเห็ดอะแบบที่เราไปชอบ แต่คลุกไข่แล้วเหมือนโจ๊ก
โปรดิวเซอร์ชอบมากเลย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยูทูบเบอร์คนใหม่ <laughs> น้ำมะนาวอร่อยเหมือนเดิมนะ เปรี้ยวๆหวานๆ
อืม พี่โดยังน่ารักเหมือนเดิม ไม่พูดแล้ว
อยากให้เพื่อนลองชิมน้ำมะนาว นิดนึงได้ไหม
มาได้
ตอนนี้ได้ไหมหรือว่ากินกับ
ได้
เดี๋ยวน้องไอเฟลจะชิมน้ำมะนาวนะคะเฟลไม่ชอบน้ำมะนาวเลย
อร่อย
อ้าวเหรอเป็นไงคะ
อ่าเราเฉย
อร่อยไม่เปรี้ยวอ่ะ
ใช่ไหมไม่เปรี้ยวมากเนาะ
ใช่
ไม่ได้เปรี้ยวโดด อร่อยไหม เฮ้ย Amazing เฟลชอบน้ำมะนาวนี่ยังเหลืออยู่นะในเหยื่อ เฟลเหมือนกัดต่อคอเฟลใส่ใจ ดู เหมือนมายากลเลย
เลย
อิ่มมากแต่ว่า
อืม
ชนินบอกไว้ว่าดีนะที่กระเพาะของหวานกับของของคาวเรามาคนละกระเพาะกัน <laughs> เรายังกินของหวานได้ต่อนะคะนี่เราสั่งอันนี้มาโดนัทครัวซอง
อ่า
ไอศครีมวานิลานะคะ signature ที่แบบ signature ของของหวานเลยที่ถ้ามากินของหวานนี่คือพลาดไม่ได้นะเมนูนี้นะ
พี่โตบอกอร่อย
คือใครมาลองก็บอกอร่อยอร่อยยังไงวะอยากอยากลองนะอยากรู้เลยโอเคลองสั่งมาดูนี่เกลี้ยงกันหมดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวได้เห็ด ไหนไหนไหน อ่าเขินเขินนะเขินเขินเมื่อกี้แบบเลยเขินเขิน
ออกกล้องอยากตัวจริงอยากน้องไอเฟลเนี่ย
เออ ฮะ อะไรโอ้โห
โดนัทครัวซองไอศครีมวานิลาดูโคตรใหญ่
บอกก่อนนะว่าไม่ได้ทำเองนะครับเขาซื้อมาขายอีกทีนะ
อ๋อใช่ไหมทั้งตัวครัวซองทั้งตัวไอศครีมเลยปะ
ใช่
ก็คือพี่โตซื้อมาใช่ไหม
ใช่ซื้อมาทำเออซื้อมาซื้อมาขายซื้อมาขาย
ลองชิมแต่ตอนนี้คือกลิ่นแบบ หอมมากกลิ่นคาราเมลกลิ่นคาราเมลคือตึบมากหอมมากนะสำหรับรอกัน
มาดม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 กันดมกันดมกัน
เป็นเมนูที่ใครมาเราก็ต้องกินนะ คุณเปรม
ของหวานนะสำหรับของหวาน
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ไหนจะกินอะไรก่อน
ไอศครีมก่อนเลย
เป็นวานิลานะผมเขาราดอันนั้นปะอันไหนนะพี่โด
crumble
ไม่ไอที่ราดอะครับน้ำน้ำซอสอะอ่าคาราเมล
คาราเมล แล้วก็มี crumble ด้วย
อืม
อ่ะ
อันนี้เฟี้ยวกิน combo เข้าไปด้วย อ่ะพี่โดว่าไง
เป็นวานิลาหอมๆนมไม่ได้เหมือนไอติมวานิลาที่เราเคยกินทั่วไปมันไม่ได้มีกลิ่นวานิลาแบบกลิ่นวานิลาเข้ามามันเป็นแบบกลิ่นนมซะมากกว่า
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ได้หวานแบบปิดปาดอะกลมๆรสชาติกลมๆแต่เหมือนติดใจ
อืม
crumble ขอลอง crumble อีกรอบ
แสดงว่า combo อร่อย
อืม แล้วว่ามันนมมาจาก crumble ด้วย
หรอไหนขอดูแบบตัว combo
crumble คือ รสชาติเหมือน คุกกี้ที่เอามาทุบอะ แบบคุกกี้นมอะ
อืม มึงเชื่อไหมตอนกูเห็นนะครั้งแรกที่ก็ถือมากูคิดว่าอะไร
อืม
น้ำตาลตะโนด
ไอเป็นกูไม่ได้กินเสาก๊วย คนละราคาเลยนะ
ดูดิไอ้ขี้มันเหมือนน้ำตาลเลยมากเลยเดี๋ยวผมจะลองชิมนะหน้าตามันไม่น่าสำหรับผมเลย
เป็นไงเฟล คาราเมล
รสชาติไอติมมันนมนม
เหมือนน้ำตาลมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ไหมใช่จริงมันนมนม crumble มันจะมีความเค็มเค็มนิดนึงมัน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 เหมือนคุกกี้อ่ะเหมือนคุกกี้ที่ถูกทุบอ่ะแล้วก็คาราเมลคาราเมลตรงนี้ก็ไม่ได้หวานปี๊ดนะหอมมาก
อะไร อ่า ไหนไหนคาราเมลตรงไหนที่มันราดไปทั้งหมดนะเออ
คาราเมลที่เขาราดมา ไอติมอร่อยปะ
แล้วเป็นไงชอบไอติมปะ
ชอบค่ะหวานหวานนมนมอะค่ะ
มันไม่ได้แบบวานิลาแบบอย่างนั้นอะเนาะซองเนาะ
อืม crumble เออครัวซองอุ้ยทำไมเสียงมันกรอบจังอะ
โอ้
เฮ้ยบ้า เดี๋ยวต้องรีบกินนะเดี๋ยวผมต้องกินด้วยยายๆเดี๋ยวมันหายกรอบ <laughs> หมดแต่จิ้มอยู่
คือเขาหั่นก่อน
เออเดี๋ยวหั่นก่อนนะ เฮ้ยมันกรอบอะไรขนาดนั้นวะ เสียงมันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมากเลยนะจะได้ยินนะ ว่าโอเคไหม
มาลองตัวครัวซองกัน
อ่ามากินพร้อมกันอ่าเข้าไปเลย โอเค
โอ้
เป็นไง ฟินหรือไง
หอมเหมือน หอมเหมือนน้ำผึ้งอ่ะ
แล้วฟินไหม
มันเป็นกลิ่นเนยแล้วก็กลิ่นน้ำผึ้งอ่ะ
ฟินเหรอ โอ้โห อร่อยไหม
มันเป็น layer ที่แบบว่า
พูดแค่คำเดียว
ข้างนอกมันกรอบกัดเข้าไปมันจะแบบค่อยๆนุ่มค่อยๆนุ่มค่อยๆนุ่มเป็น layer เป็น layer เป็นชั้นเป็นชั้นอ่ะ
อืม
น้ำผึ้งไม่รู้มีน้ำผึ้งหรือเปล่าแต่มันกลิ่นเหมือนน้ำผึ้งหรือคาราเมลแหละหอมมาก
โอ้โห
หอมมาก
เฟล เป็นไง
อร่อยค่ะแป้งกรอบ
กรอบมากเลยน้องฟ้าฟังเสียงกรอบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกินก่อนเดี๋ยวมันหายกรอบ เฮ้ย ไอติมมากินไอติม
เชอรี่นี่ใครจะเอาก็เอานะขอบายเอออาจจะไม่เหมือนที่สเวนเซ่นก็ได้เนาะเชอรี่เนาะ
อืมไม่เหมือนไม่น่าเหมือนเลยอ่า เข้าไปคำฉันนั้น อืมกรอบมากเลย ฟังเสียงอะ นี่เฟลอีกคำนึงแหละ
อืมปลื้ม ทำไมไม่กินตั้งนานแล้ว
<laughs> คุ้มไหมร้อยเจ็ดสิบเก้า
คุ้มคุ้มหาหารสชาติแบบนี้ที่ไหนไม่ไม่ไม่น่ามีนะ
เอาแล้ว
น่าจะยากน่าจะยาก
จบแล้ว กินทุกเดือน
ยกเว้นแต่ว่าร้านที่พี่โตไปเอามาถึงจะหาได้
<laughs> จริง เป็นไงโอ้โห
ของคาวก็ดีอ่ะของหวานก็เด่นไม่แพ้กันเลยอ่ะ
อ่ะเนี่ยเขาใส่พริกไทยด้วยผมเห็นดำๆเฮ้ยดูดำๆดำ
อร่อย ไป ตอนแรกกูกูว่าจะแซวอยู่ ฉันยังกิน
ๆเอามามา
ลอง
เดี๋ยวพวกคุณหยุดก่อนนะให้พวกให้ผมได้เฉิดฉาย อืมอร่อยจานมา มันแค่นี้อ่ะอืมอร่อยมากอืม
โคตรอร่อยโคตรอร่อย อธิบายความอร่อยให้หน่อยครับ
เนี่ยกรอบแบบแล้วแบบ แป้งเลยมากที่บอกให้ช่วยกินเดี๋ยวไม่ต้องนะเดี๋ยวกูกินคนเดียว
<laughs> หอมไหมหอมน้ำผึ้งหอมคาราเมลไหม
อืมโอ้ แครกเกอร์
ไอติมลองไอติมลองไอติมเป็นไง
อืมชัดเจนเลยน้ำตาลมะพร้าว
crumble น้ำตาลโตนด crumble อร่อยไหม
อืมอร่อยกว่าที่ที่ที่ผ่านมา <laughs> จริง
ไอติมดีเหมือนไอติมนมไม่เหมือนไอติมวานิลา
ไม่ใช่วานิลาเลยอยากรู้เลยว่ากะทิเป็นไง
ไม่ใช่วานิลาใช่ไหม
ไม่ใช่วานิลาเลยเพราะเขาใส่พริกไทย
อันนี้ ไม่ใช่
ไม่ได้
ไหน
อืม
ดูดิ
เนี่ยพริกไทยชัวร์
ไม่ใช่พริกไทยเฟล
รอบหน้ามากินขนมหวานอย่างเดียว เออไม่รู้ใส่อะไรเหมือนกันนะแต่มันดำๆ
ไม่มันมันตกหรือเปล่า
โอ้โหมึงตกไปอยู่ข้างในเลยเหรอ
มันเลยคลุกฝุ่น
รีวิวอาหารที่อะไรเนี่ย เอามาลุมเลย
อร่อยไหม
มากินกันอร่อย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 ทุกอย่างเหรอ
โคตรอร่อย
อืมเดี๋ยวผมชิมให้ว่ามันเหมือนของสเวนเซ่นไหม
เออเออมันเหมือนจะเป็นเส้นไหมถ้าเหมือนจะเป็นเส้น bye bye เลยนะ
ถ้าถูกขอโทษด้วยนะ
<laughs> กูคำเนี้ยเลย
ไม่แย่หรอไม่รสชาติแต่ไม่ได้ดีอะสำหรับกู
เฟลคนละครึ่งกับแม่นัดไหม ก็ไม่ได้ดีใช่ไหม
อืมสำหรับเป็นไหม
เว้ย เอาดีปะวะ
อ่าเอาเอามาดูกิน มีคนละคำกับเฟลอะ อืมเอากินแครกเกอร์ก่อนเถอะ
เดี๋ยวโดนขอนิดเดียว
อืม
แค่กินแค่กินก็แค่กินก็ไม่ได้แล้วอะ
อ่า เหมือนเดิมเลยมึงกินเข้าไปแล้วเหรอ เหมือนเดิมเลย
มันก็คล้ายๆกันกับของ
เออเราไม่เราดู
Swensen's อะเชอร์รี่มันก็คงรสชาติเป็นอย่างนี้หรอมั้ง
ไปตัดไปตัดเสียงหัวเราะของเมื่อกี้เอาไปทำ intro ไหม เอาไปทำ intro ไปทำ intro
อย่า
ตัดเอาไปใส่ intro เอาเงี้ยเอาเงี้ยเอากัดเหมือนกันเลย โอ้ยกัดอะไรไม่กินทั้งชิ้นเหมือนผม เราเราไม่ได้ใส่เชอรี่จริงวะ
อันนี้เอาไว้ประดับหน้าพอ
เออมันแต่มันสวยนะเวลาประดับหน้า
ทิ้ง หน้ามาเป็นสตรอเบอรี่หรืออะไรเนาะที่มันแบบกินได้จริงๆอะที่มัน mass mass หน่อยอะ
อันนี้ก็ mass เธอ แค่ว่าเราไม่ชอบ
แต่ว่าถ้ามันไม่กรอบมันก็อร่อยอยู่นะครัวซองอะ
อืม แต่เป็นว่ากรอบดีวะ
มันได้ความแบบร้อนๆด้วยเนาะ
ไอติมนี้ต้องค่อยๆกินเลยปกติกินหมดไปแล้ว <laughs> เอาด้วยเอาด้วย ครับ ผักกระป๋อง ผมว่ามันเหมาะกับกินแยกกันนะเว้ยมันไม่เหมาะกับกินกับไอติมมันว่าเพราะมันอร่อยคนละแบบเลย
หมอก็ว่าเหมาะ แล้วว่ากินด้วยกันได้
หรอแต่ว่าพอกินแล้วมันไปแย่งกับรสชาติ มันอร่อยทั้งคู่เลย แยกกินดีกว่า
อย่าง toast คือขนมปังมันก็มันเป็นขนมปังจืดๆอะเนาะ อันนั้นมันกินด้วยกันนะแต่อันนี้มันอร่อยคนละแบบแต่โดชอบชอบกินด้วยกัน
อืม ชอบเหรอ
ชอบกินด้วยกัน
โทสเหรอ
กินด้วยกันกับเธอ
君の虜になってしまえばきっと。
อืมพูดในกล้อง
ทุกคนเดี๋ยวนี้ดูมีความสุขต่อกินข้าว
ชอบอร่อยปกติเป็นไม่ชอบเลย
มันคุกกี้นมเกรดดีอะ
อืม อืมเกรดดีเลยอ่ะ
เกรดดีเลยอะไม่ใช่คุกกี้นมแบบหยาบๆกันดานเนี่ย
ผมแม่งนมแบบอยากดูดนมอยู่อะ
นม
แบบ
ทุเรศอะ
ดูดนมกล่องไม่ได้ดูดนมผู้หญิงไอ้เหี้ย ที่คือไก่อะ มีความสุขไหม อืมบอกกับกล้อง มีความสุขไหม
อร่อย
อืม อืมอร่อยกินเยอะ
ความสุขไหมอร่อย
ๆเดี๋ยว เดี๋ยวตอนอายุสิบปีจะได้มาดู <laughs> อย่า อะไร อะไร
มาย้อนดูตัวเองตอนเด็ก เอาเอาพูดผิดอะไร ตัวเองตอนเด็กเดี๋ยวโตก็โตขึ้นมากกว่านี้พรุ่งนี้ก็โตขึ้นกว่าวันนี้
เออ แล้วตอนเนี้ย
เล็กก็เด็กพรุ่งนี้ก็โตขึ้น
ตอนนี้เท่าไหร่
เล็กก็สิ
อืม
สิบอะไรคะ สิบอะไร
ฮะเฮ้ย สิบเลย
เฮ้ยไม่ใช่หรอกนี่เฉย
สิบไหน
ไม่ใช่
ใครก็เลยเสียงดังกัน
สแกนดูเมนูแบบนี้ได้
ตรงเอห้า
เราไม่ได้ใช้
ตอนนั้นเราก็สแกนดูอย่างเงี้ยแหละตอนไปเซ็นทรัลนี่เรากินมาหลายสาขาแล้วนะ เยอะที่หายอ่ะ
จำได้ไหมเรากินที่ไหนบ้างเรากินที่
หนองจอกไปกินมาแล้ว
เอาสาขาแรก ไม่ใช่สาขาแรกเรากินที่ เอ็ม บี เค
เอ็ม บี เคก่อนแล้วก็นั่นเข้าคอมพานีวี
อันนั้นเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็ไหนอีก
เนี่ยมันคือนะ โลโก้เก่า
อ่า
มันไม่โลโก้เก่าหรอกมันก็คือไอ้โลโก้
และอันที่สองที่เราไปก็คือหนองจอก อันที่สามที่เราไปก็คือจรัญที่สี่ที่ไปก็คือเซ็นทรัลเวสเกต
อืม เซ็นทรัลมั้ง เซ็นทรัลเวสเกต
อันที่ห้าก็คือเดอะมอลล์บางแคแต่เป็นแบบว่าไอ้ที่มันอยู่ในแบบว่า
บล็อกบล็อก
food court อันนี้หกก็ เดอะโฟร์สายสี่มีที่ไหนอีกไหมนะ
มีแค่นี้แหละ
มีเนาะ น่าจะประมาณนี้ ข้าวบางรอบก็แฉะบางรอบก็ไม่แฉะแต่วันนี้วันนี้ไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่เออวันนี้อร่อย
วันนี้ไม่แฉะ อาจจะหุงกันหนึ่งค่ะ
แล้วแต่เออ ที่เขาบอกไงว่าถ้าจะยิ่งขยายมันยิ่งควบคุมยาก
ไม่ใช่เชฟเลย ใช่
ปะคิดเงินกันเอาปะ
ไปจ่ายครับโอ้จ่ายตามไปแล้วคุณโด
เออ
ครับ
สแกนจ่ายค่ะ
โอเคครับ
เป็นสแกนให้หน่อยเจ็ดเจ็ดหกสี่เดี๋ยวเอาบิลให้ดูว่ามีอะไรเท่าไหร่บ้าง
อ่าเท่าไหร่ โอ้คุ้มคุ้ม ได้ นี่ ดูดีก่อน จะมีแบบว่าเอาไปทำชาบุงชาบูครับ
เนื้อแช่แข็งมันมันจะมีบางทีที่มันแบบที่เขาจัดโปรแบบสิบสองสิบสองอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
เชอรี่ อ่าใช่ต้องไปติดตามไว้มันมีใน TikTok ติ๊กอะไร
ที่แบบตอนนั้นเป็นจะมาซื้อดูแต่ราคาราคาเต็มๆมันก็ไม่ได้แพงนะ
นี่ก็ราคาธรรมดา
นี่มีตู้ข้างหน้าด้วยเหรอคะ
ได้นี่เนื้อเบอร์เกอร์ นี่ไปหมดแล้วนะ
ลูกชิ้น
อืมอะไรขายหมดอะเธอ
ลูกชิ้นเนื้อ
เนี่ยอะไร
พิคานย่าพิคานย่าสเต็ก
อืม
ทีโบนโอ้ทีโบนเบลอเทอร์เลยร้อยเก้าเก้าหรอ
โห
มันใหญ่มากเลยนะ
ราคาดีมากเลยอ่ะมันมาซื้อกันได้ ยืนร้องเพลงอยู่หน้าร้านนะตอนนี้
นี่นะครับที่กินกันไปทั้งหมดนะก็กะเพราสองร้อยสิบห้าข้าวเปล่ายี่สิบมันนี่เจ็ดสิบห้าน้ำมะนาวแบบเหยือกแปดสิบเก้าบาทคุ้มนะเพราะว่ามันแก้วละสี่ห้าสองแก้วก็เก้าสิบแล้วอันนี้เอาแบบเหยือกมาเลยน้ำแข็งฟรีนะคะ แล้วก็พาสต้าคาโบนาร่าหนึ่งร้อยเก้าสิบโดนัทครัวซองหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาททั้งหมดเจ็ดร้อยหกสิบสี่บาทนะคะ เจ็ดร้อยสิบสี่บาทมีแบบสี่สิบเก้าเป็นเจ็ดหกสี่นะโอเค คุ้มค่านะคะที่เนื้อแท้ที่นี่คือเดอะโฟร์สายสี่นะเราไม่มั่นใจว่าราคาของแต่ละที่เหมือนกันไหมเพราะว่าอย่างที่ เอ็ม บี เค นั้นก็ราคาจะสูงกว่าเพื่อนหน่อยเนาะอาจจะแล้วแต่สถานที่ที่นี่เราก็ไม่มั่นใจว่าแพว่าสูงกว่าที่อื่นหรือว่าใกล้เคียงกันนะยังไงก็ถ้าใครไปที่อื่นแล้วก็เออลองมาอัปเดตกันดูได้นี่ปี
ดูกันก่อนเช็คกันก่อน
สองพันยี่สิบสี่ และล่าสุดก็คือน้ำมะนาวเขาก็น้ำมะนาวแบบ refill ก็คือยกเลิกแล้วที่นี่นะคะพุทธมณฑลสายสี่เขาจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงแล้วก็รับออเดอร์สุ ท้ายสิ้นสุดที่สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งพอดีเลยอ่ะ
เนี่ยไปปิดแล้วนะ
อ๋อไปแล้วเดี๋ยวว่าโชคดีได้กินขนม
เฮ้ยดูน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
เราต้องเราต้องไปแบบว่าร้านร้านขนมที่อื่นแล้วเนาะมากินไอติมที่นี่ได้อ่ะก็ฝากร้านเสื้อของชนินด้วยนะคะชนินกับของโดเองนะคะนี่นะคะ
ฝากไว้ อ่าใช่
Green วี ทีจี
ของคุณโดด้วย
นะคะเสื้อแบบนี้เลยวินเทจแบบที่เราใส่กันนะแต่ว่าตัวนี้จะไปหาเจ้าของใหม่แล้วนะ
นะฮะ
ก็อ่ะฝากช่องดีโดด้วยแล้วกันนะคะใครที่อยากจะให้พาไปชิมพาไปกินหรือให้พาไปรีวิวที่ไหนนะคะก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะก็ฝากกดติดตามนะคะเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนกด
อ่า
follow กด sub กันได้ให้หน่อยนะครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้ดีโดด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย